ฝันเห็นเครื่องสำอาง คุณจะถูกคนชั้นสูงรังแก เร็วๆนี้ คุณจะมีดวงที่ต้องเดินทางไกล ระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจะแตกหักสูญหาย ความรัก คุณเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ คุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคล และอาจจะพบคนที่ถูกใจ จนถึงขั้นเกิดเป็นความรักได้ เรื่องรักของคุณไม่ถือว่าราบรื่น มีงอนมีหึงหวง มีทะเลาะเบาะแว้งบ้าง เรียกว่าคู่ทรหดก็คงได้ ดวงการเงินการงาน จะเกิดเรื่องติดๆขัดๆจากผู้ร่วมงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับพี่น้องเครือญาติ ใครที่เรียกร้องความยุติธรรมด้านการเงินให้กับตัวเองอยู่ จะมีผู้ใหญ่ช่วยเจรจาให้ และได้รับความเห็นใจ การงานตกที่นั่งลำบาก ต้องคอยรับผิดชอบเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนก่อ เลขนำโชค 2 5 3 3 9 2 2 8 6 5 3 6 3 3 2 2 8
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ